รอดแล้วบ่รอดค่ะ มาไข้ มาไข้ มาเมื่อย ปวดเมื่อยตามร่างกาย ลุกบ่ได้ ได้กินข้าวต้ม มีไข้ กินยาพาราทุกทุกสี่ชั่วโมง สวัสดีค่ะ สาวอุบลค่ะ มื้อนี้มาอัปเดตค่ะ หลังจากฉีดวัคซีนมาแล้วจ้ะ แอสตร้าค่ะ ฉีดได้อยู่ห้ามื้อ อาการมาเป็นค่ะ นึกว่ามันจะรอดแล้วบ่รอดค่ะ มาไข้ มาไข้ มาเมื่อย ปวดเมื่อยตามร่างกาย ลุกบ่ได้ ได้กินข้าวต้ม มีไข้ กินยาพาราทุกทุกสี่ชั่วโมง ทุกทุกสี่ชั่วโมง บาดนี้ มื้อนี้วันหยัง มื้อนี้ มื้อนี้วันพุธ วันพุธ มื้อวานนี้ มื้อวานนี้วันอังคาร ครบรอบอาทิตย์หนึ่งพอดี เจ้าของก็ย้านติ พ่อใหญ่ก็ว่าแต่อาการมันเป็นนำฉีดยานั่นล่ะ แต่ว่ามันมาช้าว่าซั้น สาวอุบลก็ย้าน มื้อวานนี้ก็เลยไปตรวจจ้ะ มื้อวานนี้ก็เลยไปเทสไปตรวจโควิด อืม ค่ะ มื้อวานนี้ นี่ ได้ใบมาตรวจโควิด ตรวจอยู่บนรถจ้ะ เนี่ย ตรวจอยู่บนรถ บ่ได้ลงรถดอก เนี่ย มื้อเช้านี้เขาส่งผลมาว่าบ่ได้เป็นโควิดดอกว่าซั้น แต่ว่าโอ๊ย คักหลายพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นสิรอดแล้วก็บ่รอด คักแน่พะโล้พะงาน เมื่อยไปตามร่างกาย กินข้าวก็บ่ได้ ย่างก็บ่ได้ ได้แต่นอนอยู่บนเตียง นอนอยู่มื้อแรก ตื่นขึ้น ประมาณออกจากเตียงได้ประมาณสี่โมงแลง มื้อสองบ่ายสอง มื้อสามบ่ายโมง มื้อสี่บ่ายโมงครึ่ง มันสิเมื่อยปวดตามร่างกาย มีไข้ กินยาทุกสี่ชั่วโมง มีไข้ แล้วก็ปวดหัว ปวดหัว แล้วมีน้ำมูก มีไอ ไออยู่ ไอบ่หลาย แต่ว่าน้ำมูกไหลตลอด ย้อยปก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  ฮึ กูเป็นโควิดบ่น้อว่าซั้น ย้านย้านย้าน อาการเนี่ย โอ้ ทรมานแรง ทรมานสุดสุดเลยจ้า โชคดีที่ผู้ใดฉีดแล้วบ่มีผลข้างเคียงเนาะจ้า สาวอุบลนี่ก็ว่าจะรอดแล้ว รอบแรกนั่นฉีดบ่เป็นหยัง พ่อใหญ่นั่นเป็น รอบแรกพ่อใหญ่นั่นก็เป็นไข้อยู่สามมื้อ ครั่นเนื้อครั่นตัว ไข้ สาวอุบลปลอดภัยดี แต่มารอบนี้นะ ฉีดมาได้มื้อแรกก็ปวดแขนธรรมดา ปวดแขนนี่ล่ะ ก็บ่เป็นหยัง สี่มื้อ ฮึ คือเป็นแนวนี้น้อกูบาดนี้ ตายแล้วบาดนี้ พ่อใหญ่ว่าเป็นนำยาเธอฉีดยา ป๊าด คือเป็นจั่งซี้ ยุบยับยุบยับอยู่ หนาวสั่นวึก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 อยู่ ครั่นเนื้อครั่นตัวค่ะ หนาวหนาว ห่มผ้าห่ม เสื้อนุ่งห้าตัว แล้วผ้าห่มอีกสามผืน มันหนาวแรงหลายจ้ะ มันหนาวอยู่ในกระดูก สั่นอยู่วึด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 อยู่ โอ๊ย ตายละ เป็นแนวนี้ ตาก็บ่มืนเดะ มืนบ่ขึ้นตาน่ะ ตาน่ะมีแต่หลับลอยอยู่จั่งซี้ มืนบ่ขึ้นเลย ตายละกู เป็นคือเป็นแนวนี้ พ่อใหญ่ก็เอายามาให้กินทุกสี่ชั่วโมง ยามากิน พ่อใหญ่ก็เฮ็ดซุปให้กิน ทุก อ่า เที่ยงก็กินซุป แลงก็กินซุป ยามมื้อเช้าน่ะบ่กินบ่ได้ดอก เพราะว่ามันลุกบ่ขึ้น แต่ว่าตอนนี้มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ฟังนี่ก็ยังร่างกายบ่ทันได้ปกติเด้อจ้ะ นี่ใส่เสื้อกันหนาวนี่ ใส่อยู่นี่สี่ตัวจ้ะ เนี่ย พิษร้ายแรงแรง แต่ว่าก็ดีอยู่ค่ะ มันมีผลข้างเคียง แต่ว่ามันหั้น โอ๊ย กุมแรงยา ว่ามันสิรอดแล้วจ้า สาวอุบลมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับฟังนะคะ ว่าสาวอุบลไข้อยู่จักมื้อ วันศุกร์ยามมื้อแลง วันศุกร์ไปฉีดมื้อวัน วันอังคาร อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ วันศุกร์ยามมื้อแลงมาเริ่มอาการ อาการเริ่ม บาดนี้ก็ กลางคืนมาไข้ ไข้แบบชนิดแบบว่า โอ้โฮ ไข้ขึ้นสูงน่ะ ห่มผ้าก็บ่อุ่น เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ว่าซั้น <coughs> เปิดฮีตเตอร์ ทั้งฮีตเตอร์ ทั้งฮีตเตอร์ ทั้งผ้าห่มไฟฟ้า ผ้าห่มสามผืน สาวอุบลก็มาเล่าประสบการณ์ให้ เอฟ ซี ฟังค่ะ ว่ามันเป็นจั่งซี้ล่ะ ฉีดมาแล้ว เห็นแต่หมู่เพิ่นเป็น รอบนี้สาวอุบลเป็นหนักแรง อันนี้ก็ยังเมื่อยๆอยู่ แต่ว่าอยากมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับฟังรับชมกันค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของสาวอุบลทุกคนดูแลสุขภาพค่ะ มื้อนี้สาวอุบลก็ลาไปก่อน มาอัปเดตให้ ให้ฟังค่ะ ว่ามันหลังจากฉีดมาแล้วอาการเนี่ยพิษร้ายแรงแรง โชคดีนี่เราก็ฟื้น เพิ่งกินข้าวได้นิดหน่อยจ้ะ กินก็กินข้าวต้มจ้ะ มื้อนี้สาวอุบลลาไปก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ทุกคนก็ดูแลสุขภาพค่ะ ให้กำลังใจทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะ มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ